สวัสดีครับเบิร์ดพาหลอนครับ วันนี้เป็นเรื่องเล่าผี จาก พี่บินโทรตรงมาจากอเมริกาเลยครับเพื่อนๆแต่เป็นเรื่องที่เกิดที่ไทยครับผมอยากให้ทุกคนได้ฟังเรื่องของพี่บินนะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับที่พักรีสอร์ทของหาดจอมเทียนหาดจอมเทียนอีกแล้ว หาดจอมเทียนเป็นสถานที่ที่ผีดุ ผีดุมากๆผมเห็นเรื่องเล่าจากหาดจอมเทียนเยอะมากๆครับ และอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับโรงงานของพี่เขา กับการท้าทายเล่นผีถ้วยแก้วครับเพื่อนๆน่ากลัวสุดๆครับถ้าเกิดว่าใครมีเรื่องเล่าผีส่งเรื่องเล่ามาได้ที่แฟนเพจผมได้เลยนะครับส่งข้อความมาแล้วเดี๋ยวเราจะได้โทรคุยกันครับถ้าพร้อมแล้วไปฟังเรื่องจากพี่บินกันครับ
เบิร์ด
ครับผมสวัสดีครับพี่
<laughs>
ตอนนี้พี่อยู่อเมริกาเหรอเนี่ย
เอออยู่อเมริกา
พี่ทำงาน
อยู่มาโดนแล้ว
พี่ทำไปทำงานที่นั่น นานยังครับ
โอ้ผมมาอยู่30 กว่าปีแล้ว
30 กว่าปีแล้วเหรอ
มาตั้งแต่ตอนอายุนะฮะ18กว่า
โอ้ ที่นั่นเขาเชื่อเรื่อง ผีไหมครับพี่ผมขอถามนอกเรื่องก่อนผมอยากรู้
โอ้ยได้ได้เรื่องผีเรื่องอะไรพวกนี้เขาเชื่อกันอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเขา
อ๋อ ฮะ
เขาอาจจะ ไม่เข้มข้นเหมือนของเราเท่าไหร่
ไม่เจาะ ไม่เจาะลึกหรือว่าประมาณเหมือนประมาณว่าถ้าเจอผีก็ไม่เข้าไปแบบเข้าไปสืบค้นว่า อะไรอย่างนี้ใช่ไหมไม่เจาะลึกเรื่องผีใช่ป่ะ
เขา เขาใช่เขาไม่เจาะลึกเขาคิดว่ามันเป็นสิ่งแบบแปลกประหลาดอะแล้วก็เป็นสิ่งที่มันอยู่คู่กับเราอะ
โอ
เออแต่เขาไม่เหมือนคนไทยนะปุ๊บปั๊บอะไรมาก็วิ่งอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าความเชื่อทางศาสนาไม่เหมือนกันพื้นฐานทางสังคมไม่เหมือนกัน
้ โอ้ หมายความว่าคือถ้าฝรั่งเจอผีคือก็เป็นเรื่องปกติก็เขาก็อยู่คู่กับเราปกติอยู่แล้ว
เขาก็ใช่ก็อาจจะไม่มีแบบแปลกใจตกใจอะตามธรรมดาใช่ไหมเหมือนคนเราเจออะไรที่แบบซึ่งหน้าอย่างเงี้ยก็อาจจะตกใจอย่างเงี้ยใช่
อืม
แต่ว่าเขาไม่ไปเหมือนแบบเราอะแบบโอ้ยเดี๋ยวผีมาตรงนั้นคือจินตนาการไปก่อนแล้วกลัวแล้วแต่พวกนี้ก็ไม่กลัว
โอเค อืม โอ
อืม้
โอเคครับ
โอ้ยผมมีเรื่องเล่าเยอะแต่ถ้าช็อตเด็ดเลยนะผีที่อเมริกาส่วนใหญ่จะไม่ได้แบบ จะจะแต่เห็นแต่ถ้าเมืองไทยนี่เต็มเต็ม
อืมแล้ววันนี้พี่บิวเอา เรื่องจากประเทศไทยหรือว่าที่อเมริกาครับมาเล่าวันนี้
เอาแล้วแต่น้องเบิร์ดดิน้องเบิร์ดอยากได้เรื่องไหนจากที่นี่เรื่องมันจะสั้นๆเพราะว่าคนที่นี่เขาไม่กลัวแต่ผมเห็น
อื
แต่ถ้าที่เมืองไทยมันมีบุคคลที่สามที่สี่อะไรในเรื่องอะนะมันเป็นกรุ๊ปเป็นไปกับเพื่อนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ม เป็นเรื่องราวกว่าใช่ไหมผมงั้นผมเอาที่ประเทศไทยดีกว่าพี่
ใช่ใช่
ถ้าอย่างนั้น
เออ
พี่บิวเริ่มเลยแล้วกัน
เริ่มเลย
ครับผม
อ่ะจะอัดเสียงไหมเนี่ยต้องอัดต้องตัดที่โรงแรมอะไรออกอะ
อัด อัดอยู่ครับ อ๋อ
อ๋อเหรออ๋อโอเค
ถ้าชื่อโรงแรมชื่อโรงแรมต้องตัดครับพี่
อ่าโอเค เพราะว่ามันนานแล้วแหละบางทีโรงแรมพวกนี้อาจจะไม่ได้อยู่แล้วแต่จะไม่ชื่อไม่พูดชื่อโรงแรมเพราะมันนานแล้วผมก็จำไม่ได้
ครับพี่
นะอ้าวงั้นเริ่มเลย
ครับพี่
ก็คือว่าเมื่อ30กว่าปีก่อนมาอเมริกาเนี่ยผมก็มีก๊วนมีอะไรของผมเนี่ยนะตอนนั้นผมเล่นหุ้นด้วยหุ้นต่างประเทศนะเขาก็จะเลิกกันตีหนึ่งตีสอง แล้วก็จะมีธรรมเนียมกันคือว่าวันศุกร์เนี่ยเราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดปิดตลาดปุ๊บเนี่ยเราออกเดินทางกันเลย เพราะว่าพอทริปเนี้ยคือทริปเจอผีนะสองที่เลย คนมันจะต้องเจออะพอดีลืมไปว่าวันนั้นวันเสาร์มันไม่ใช่วันศุกร์ ก็ไปกันเลย พัทยา เอ้าพอไปถึงปุ๊บหาโรงแรมยังไงก็ไม่เจอแล้วอ่ะไปถึงที่นู่นมันตี 3กว่าแล้วก็ไล่หาไปเรื่อยอะไรก็ได้ขอให้ได้นอนอ่ะเพราะมันเมากันมาแล้วสนุกมาแล้วก็อยากจะไปเที่ยว ก็พอดีไปที่ หาดจอมเทียน และรีสอร์ทเนี้ยจะเป็นรีสอร์ทที่เป็นรีสอร์ทแรกเลยก่อนที่จะเลี้ยวขวานะ
อืม
ลงหาดจอมเทียนคือชายทะเลจอมเทียนเลยจะอยู่ซ้ายมือ นะแล้วจะมีรูปหนุมาน อยู่หน้ารีสอร์ทเลย เออ เราก็เออเอาตรงเนี้ยไล่ไปเลยตั้งแต่รีสอร์ทแรกเนี่ยนะเออ เขาเข้าไปเลยมันดึกมากแล้วตี 3กว่า โอ้ยบรรยากาศมันก็มืดๆดึกๆนะเราก็ไปที่ front ไปเช็คเช็คห้องว่ายังมีไหมเออ ซึ่งผมก็เพื่อนผมก็ check out ผมก็เดินรอบๆอยู่อะดูสภาพแวดล้อมคือเราระวังตัวด้วย ใช่ไหมก็มันมีผู้หญิงคนหนึ่งก็ทำงานอยู่ที่ front อ่ะเราก็มองแล้วโอเคเพื่อนก็จัดการเรียบร้อยอ้าวตกลงได้รีสอร์ทได้บังกะโล โอเค เราก็เออดีใจได้ที่พักและได้นอนเดี๋ยวเที่ยวต่อเขาก็ ขี่มอเตอร์ไซค์นำทางเราไปโอเคเราก็ไปถึงบังกะโลนี้ ซึ่งเป็นบังกะโลที่สุดรีสอร์ทเลยและมีอีกหนึ่งบังกะโลสุดท้ายติดกำแพง ไอ้เราก็เช็คอินเข้าไปก็เฮฮากันต่อใช่ไหมแต่ว่าบรรดาแฟนๆทั้งหลายเนี่ยผู้หญิงเขาก็เหนื่อยแล้วเขาก็แยกเข้าห้องพักกันไป สองห้อง ห้องผมอยู่ข้างบนห้องเพื่อนอยู่ข้างล่างเพื่อนก็บอกเออเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน สักพักหนึ่งยังไม่ได้อาบน้ำเลยเขาก็เดินออกมาบอกเอ้ยทำไมรีสอร์ทมันก็ใหญ่โตสวยงามนะแต่ทำไมเขาเปิดน้ำมาเนี่ยมันมีมันน้ำมันดันในพวกใบไม้อะไรแมลงออกมาเลยนะเขาก็เลยอาบไม่ได้
อืม
เขาก็คิดว่าเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็คิดว่าเออสงสัยมันก็คงปิดนานนะแต่ว่าพวกใบไม้อะไรมันไปอยู่ในท่อได้ยังไงคือเยอะเลยเขาก็เลยไม่อ่าน ไอ้ผมกับเพื่อนเนี่ยก็เลยนั่งดื่มกันต่อสักพักหนึ่ง ไม่เห็นรถเข้ามานะแต่เห็นบังกะโลที่ถัดไปสุดท้ายที่ต่อจากผมไปประมาณสัก5-6 เมตรเนี่ย เออไฟมันเปิดพอเปิดปุ๊บเนี่ยมีผมเห็นเลยนะว่ามีหญิงชายคู่หนึ่งเดินเข้ามา ผมยังพูดกับเพื่อนเลยเอ้ยมีคนอะไรตกมาตายเหมือนเราด้วยอะไรเงี้ยมาเช็คอินตอนตี 3 ตี 4ด้วยนะเออเราก็โอเคเราก็เห็นแล้วมีคนมา ก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาก็นั่งดื่มกันสักพักหนึ่ง ใช่ไหมฮะแล้วไฟตรงนั้นอ่ะไอ้บังกะโลถัดเราไปเนี่ยก็ยังเปิดแต่ไม่เห็นคนละ เพื่อนก็เลยบอกเอ้ยดึกละเดี๋ยวเรา แยกย้ายกันขึ้นไปนอนดีกว่าโอเคก็ตามนั้นผมขึ้นไปชั้นสองนอน พอเปิดประตูเข้าไปเนี่ยตอนนั้นผมมีแฟนผมเห็นแฟนผมเนี่ยนอนอยู่บนเตียง ในสภาพที่ว่า กับผ้าห่ม อยู่ที่ปากกับเหมือนคล้ายๆว่าพร้อมที่จะปิดหน้า
อืม
แต่ตาเขาเนี่ยจ้องไปที่โคมไฟที่อยู่บนเพดาน แล้วโคมไฟเนี่ยก็คือหลอดกลมๆมานะ แต่ว่าใช้สุ่มดักปลาเป็นที่ประดับประดาอะไรอย่างเงี้ย ผมเห็นตอนนั้นนะมันยังหมุนอยู่นิดๆผมก็เลยบอกเป็นไร แฟนผมตอนนั้นก็บอกว่าสุ่มเนี่ยมันหมุน มันหมุนแบบหมุนเลยนะ หมุนเลยหมุนเร็วด้วยแต่ผมพอผมเดินเข้าไปเนี่ย มันกำลังจะหยุดแล้วมันแต่ยังหมุนอยู่ผมก็เลยรู้แล้วมันต้องมีอะไรสักอย่างผิดปกติ ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยแอร์มันเป่าเพราะเครื่องแอร์มันอยู่ตรงนั้นพอดี <coughs> ผมก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรหรอกนอนเถอะผมก็นอนพอนอนฝันคืนนั้นนะแป๊บเดียวเลยผมฝันเห็นหนุมานองค์ข้างหน้าเนี่ย เข้ามาในฝัน เหมือนว่าแกจะมาดูแลมาปกป้องเราอะไรสักอย่างอย่างเนี้ย ฝันแป๊บเดียวแต่รู้ พอเช้ามาตื่นรวมพลเดี๋ยวจะไปเที่ยวกันต่อ ผมก็หันไปมองไอ้บังกะโลข้างๆเนี่ย เอ้า ทำไมมันกลายเป็นบังกะโลที่พังแล้วอ่ะ ผมก็ไม่เชื่อสายตาเรานะเอ้ยเมื่อคืนเราตาฝาดหรือเปล่าเราก็ยังเห็นว่า มีผู้หญิง ชายสักคู่หนึ่งเขาเข้ามา ผมเดินออกไปดูนะบังกะโลนั้นนะพังแล้วคือมันทรุดครึ่งห้องเลยแล้วบานเกล็ดนี่แตกหมดแล้วนะ
อืม
เออมันเป็นห้องที่เขาแบบ ปิด service อะคือมันพังแล้วก็ไม่ทำนุบำรุงอะไรทั้งสิ้นอะผมก็เดินดูวนดูว่ามันเอ้ยเมื่อคืนเรามันตาฝาดหรือเปล่า แต่ผมก็ไม่ได้บอกเพื่อนนะไม่ได้บอกใครเลยเพราะเรามาเที่ยวเดี๋ยวเพื่อนก็จะกลัว แต่รู้แล้วว่าเราโดนละ อ่ะโอเค ตอนนั้นเช็คเอาท์ออก10 โมงไปต่ออีก สวน นะใช้คำว่าสวนก็พอเกือบหลุดปากแล้ว
ครับ
โอเคพอไปเช็คอิน เราก็ได้ห้อง ผมก็เข้าไปในห้องสองห้องเหมือนเดิมแล้วห้องพักเนี่ยคือห้องน้ำอยู่ตรงกลาง แล้วห้องพักสองห้องเนี่ยประตูมันเปิดเข้าห้องน้ำได้สองทาง ผมก็โยนตัวนอนหงายเลยบนเตียงเพราะมันเย็นมันเราอยากจะพักผ่อน สักพักหนึ่งเนี่ยมันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนี่มันตกใส่หลังคา ปั้งดังเลยปั้งผมก็คิดว่าคงจะเป็นลูกไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่มันได้ยินเสียงมันกลิ้งกุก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 ลงมาผมก็มองตามพอดีว่าเหนือหัวผมไปเนี่ยมันเป็นหน้าต่าง ก็ไม่เห็นอะไรร่วงลงมานะ ผมก็คิดว่าโอ้ก็คงไม่มีอะไรก็ไปเที่ยวกันอะไรกันไป พอถึงตกเย็นก็สั่งอาหารมาทานที่บังกะโลเนี่ยที่สวนเนี่ย ก็ทานไปเฮฮากันไปอะไรต่อมีอะไรไปจนดึกจนดื่นจนง่วงนอนแล้วก็แยกย้ายกันเข้าห้องนอน พอเข้าห้องนอนปุ๊บ ทั้งเพื่อนทั้งผมอะได้ยินเสียงคนเปิด ประตูตู้เย็นอะเหมือนคนคุยอะไรกินอะเปิดตู้เย็นแล้วหาของกิน แล้วได้ยินเสียงจานที่เราซ้อนเอาไว้ไม่ได้เอาออกไปนอกบังกะโลนะเราซ้อนแล้วเอาไว้ใน living room นั่นแหละ เหมือนคนมันจับจานอะกำลังก้องแกงก้องแกงก้องแกงหาอะไรกิน ผมก็เออเพื่อนผมมันคงไม่หาอะไรกินมั้งเพราะว่าเพิ่งแยกกันออกแยกกันเข้าห้อง ด้วยใจตรงกัน เปิดประตูห้องน้ำพอดีเลยจ้ากันเลยต่างคนต่างถามเอ้า เราสองคนยังอยู่ในห้องและไอเสียงที่มันอยู่ข้างนอกเนี่ย มันคือใคร หรือว่าโจรมันเข้ามา ในที่พัก ก็เลยบอกก็เลยแนะนะแนะกันว่าโอเคเดี๋ยวเราเปิดประตูพร้อมกันนะ แต่ผมอยากมีอาวุธผมพกปืนผมบอกว่าถ้าเขาไม่ต่อสู้ก็ไล่เข้าไปแต่ถ้าเขาต่อสู้ก็อีกเรื่องหนึ่ง พอหนึ่งสองสามปุ๊บเปิดประตูปุ๊บ ไอห้องที่เรานั่งเล่นนั่งทานข้าวกันเนี่ยทุกอย่างเป็นปกติหมดจานเจอทุกอย่างเหมือนเดิมเลย ไม่มีใครเข้ามาแตะแต่เสียงที่ได้ยินเนี่ยนะมันชัดมาก เพราะว่าฝาที่กั้นเนี่ยมันไม่ได้หนาเลย โอเค
พี่บิน พี่บิน ฮัลโหลพี่
อะไรหรือเปล่า
ฮัลโหล
เขาบอกว่าไม่มีอะไรหรอกครับ
พี่เมื่อกี้เสี
ครับผม
ยงตัดพี่
เอาจริงว่ะ
ใช่เสียงตัดไป
เอาแล้วไง
ก่อนที่ตรงเข้าห้องแล้วเจอจานอะไรสักอย่างหนึ่งนะพี่
เออ เอาแล้วไง <laughs> เอาแล้วไง
เออผมคิดว่าพี่วาง
เอา เอาจริงดิ
ใช่ใช่ใช่
เอาแล้วไง
อ่าตอนนี้เอามาแล้วพี่ย้อนพี่ย้อนเล่าหน่อย
เอาแล้วไง อ่าได้ได้เอาตอนที่ได้ยินเสียงจานที่ก้องแข้งก้องแข้งใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ่าโอเค ได้ยินเสียงคน เปิดตู้เย็น ค้นค้นอะไรกินอ่ะได้ยินเสียงเลยนะแก้วเกิลขวดเกิดอะไรก็เหมือนคนค้นอ่ะก้องแก้งก้องแก้งเสร็จแล้วก็ปิดตู้เย็นตึ๊บ เออแล้วก็มาคุยที่จานอ่ะที่เราทานอาหารกันแล้วซ้อนเอาไว้
ครับ
ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก สักพักหนึ่งเนี่ยผมก็นึกว่าเพื่อนมันเพิ่งกินกันแยกออกมาเนี่ยเพิ่งเข้าห้องจะกินอะไรอีก ด้วยด้วยฟังกันอยู่สักพักนะแล้วก็ ใจตรงกัน เปิดประตูห้องน้ำซึ่งประตูห้องน้ำนี่มันเปิดได้สองด้านใจตรงกันก็เลยเปิดมาเขาก็เห็นผมอยู่ผมก็เห็นเขาอยู่ ก็เลยถามว่าแล้วใครอยู่ข้างนอก ซึ่งผมคิดว่าเอ้ยถ้าเป็นขโมยขโจรเนี่ยผมมีปืน ก็แค่ไล่เขาไปถ้าเขาไม่สู้ก็จบแค่นั้น พอนับหนึ่งสองสามแล้วเปิดประตูพร้อมกันปุ๊บ ข้างนอกเนี่ย ยังปกติเหมือนเดิม จานอยู่เหมือนเดิมตู้เย็นไม่มีใครแตะแต่เสียงเนี่ยมันดังแบบเรารู้เลยว่ามีคนอยู่ที่ห้องทานข้าวเนี่ยที่เรานั่งเพิ่งแยกกันมา เพราะฝามันบางฝามันไม่ได้หนา ไอ้เราก็โอเครู้กันละมองหน้าก็รู้กันก็ไม่พูดอะไรเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้บรรดาแฟนทั้งหลายเขาตกใจ
อืม
ก็โอเคแยกย้ายกันไปนอน พอนอนปุ๊บเช้ามาจะเช็คเอาท์ละเช้าเลย10 โมงเช้าก็เดินออกมาก็เห็น คนสวนของที่นั่นน่ะเขากำลังตัดแต่งต้นไม้อะไรของเขาไป พี่ก็เดินไปถามลุงลุงผมถามจริงนะ ไอ้ทีเนี้ยมันมีอะไรไหม เขาบอกไม่มีอะไรหรอกครับบอกไม่มีอะไรครับ แล้วเขาก็ขยับหนีอ่ะเหมือนกับเขาไม่อยากจะบอกอะไรเรา
อืมตามสเต็ป
ผมก็เดินตามบอกลุงใช่บอกลุงบอกจริงๆเหรอเมื่อคืนผมเจอนะพอบอกแค่เนี้ยแกเก็บของนะขึ้นรถไอ้สามล้ออะสามล้อเครื่องแล้วขี่ไปเลย
อืม
ขี่หนีไปเลย ผมก็ถึงว่าเออมันใช่แล้วล่ะแต่ ผมไม่นึกเลยว่าเราจะเจอสองสถานการณ์และสอง กับการเที่ยวทริปนี้ อ่ะเรื่องแรกก็จบแค่นี้
ครับ
เออเป็นไง
คือ ช็อตแรกเฮ้ยช็อตแรกพี่มาที่ เกสต์เฮาส์อ่ะ คือข้างๆนั่นมาตอนกลางคืนตอนแรกมันไม่ได้ล้างใช่ไหมคือพี่เห็นเลยว่ามันไม่ได้ล้างคือแบบ
อ่าฮะ
มีคนอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือมันปิดไฟแต่โดยรายละเอียดเราไม่ได้มองละเอียดขนาดนั้นเพราะว่าเขาปิดไฟเหมือนกับยังไม่มีคนไปใช้บริการไอ้ที่แรกอะนะ
อืม อืม ครับ
เออแล้วมองตัวไปมันก็ไม่ได้แตกไม่ได้หักมันก็คือห้องที่เขายังไม่ได้เปิดบริการเท่านั้น แล้วมันห่างไปประมาณ5-6 เมตรอะมันไม่ได้ใกล้ใกล้กันนะมันห่างไป เออผมก็เข้ามาก็เช็คเอาท์ก็ไม่มีอะไรเราก็ตามภาษาก็เอาของลงลงอะมาทำอะไรกินกัน แต่สักพักนี่แหละเราไม่ได้ยินเสียงรถ เพราะรถมันจะต้องขับเข้ามาใช่ไหมแล้วก็จอดเหมือนที่เราจอดคือหน้าเกสต์เฮาส์อะไรเนี่ย
อืม
แต่เห็นทันทีว่าไฟมันเปิดปุ๊บแล้วมีผู้หญิงผู้ชายสองคนเดินเข้ามา
อืม
เออผมก็ถือว่าเออมีคนตกม้าตายเหมือนเราด้วยเนาะเออมา
เออ
เจอที่อยู่ตอนตีสามผมว่าน่าจะตีสามตีสี่แล้วล่ะ
โอ้ยขนลุก ขนลุกก็ขนขาลุกโอ้ยโอ้โหพี่มัน
ใช่
ก็เห็นอยู่ว่ามีคนมาเนาะแล้วพอตื่นเช้ามา
ใช่เห็นเห็นจะจะเลยจะจะเลยสองคนเดินเข้ามาผมยังจำได้ผู้หญิงใส่ชุดสีแดงด้วย
พอ โอ้โหหาดจอมเทียนอีกแล้วผมเคยเล่าเรื่องหาดจอมเทียน
เออ
ตอน
อูจอมเทียนเยอะ
โอ้โหจริงๆพี่โรงแรมอ่ะคือแบบ เจอผีกันเยอะมากเลยเรื่องเล่าอ่ะแล้ว อื้อหือตื่นเช้ามาแล้วแบบ
ใช่
บ้านร้างเนี่ยเหรอครับมันแบบไอ้นี่เลยเหรอมันร้างแบบเห็นเลยว่า
มันซุดแหละมันร้าวแล้วมันซุด ตึกมันไม่ใช่ตึกอะมันเป็นบังกะโลที่ซุดอะ เหมือนซุดอะเหมือนดินซุดแล้วตัวอาคารมันซุดแล้วอะ
ไม่มีทางที่จะมีใครมาพักได้
ซุดลงครึ่งหนึ่งอะ ไม่มีเลยบานเกล็ดนี่แตกหมดแล้วเหลือแต่เป็นโครงบานเกล็ดแล้วก็แบบ
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยคือน่าจะทิ้งเป็นปีแล้วอะ
โดนแล้วพี่อ่ะ โอ้โห
เออก็ผมถึงว่า <laughs> ว่าผมโดนแล้วล่ะแต่ไม่นึกว่าจะไปโดนอีกที่หนึ่งในทริปเดียวกันนี้
โดนสองที่ติดกันเลยคือมีเสียง
เออ สอง
มีคนมาคุยในตู้เย็น แล้วพี่คิดว่ามันคืออะไรครับพี่พี่คิดว่ามันคือสัมภเวสีที่นั่นเหรอครับ
ใช่
ถ้าให้พี่วิเคราะห์
อาจจะเป็นไปได้นะ ถ้าผมวิเคราะห์ผมคิดว่า อาจจะเป็นสัมภเวสีและอีกอย่างหนึ่งคือวันเวลาของเราที่เราจะต้องเจอ เออต้องเจอพวกเขาอะ
จังหวะจูนติด
มา ใช่เพราะกี่ครั้งและกี่อาทิตย์แล้วที่ผมไปนะไปเที่ยวที่อะไรนะบางแสนเราก็เช็คอินก็ไม่มีอะไร ไม่เคยเจออะไรเลยแต่มาทริปเนี้ย ผมจะคุยกับเพื่อนเลยว่าเฮ้ยเราทริปนี้เราเจอสองที่เลยนะถ้าที่เดียวนี่ยังโอเคนะ
ครับ
แต่สองที่เนี่ยนะเฮ้ยมันไม่ธรรมดาแล้ว
มัน
แสดงว่าเราต้องเจอจริง
ใช่มันไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆกับคนที่ไปเที่ยวแล้วเจอสองรอบติดปกติรอบเดียวนี่แหละก็สุดๆแล้ว
ๆใช่ อ่า
ใช่ไหมฮะ
สุดๆแล้วดีดีว่าที่ผมไม่ได้เล่าให้บรรดาพวกแฟนๆผู้หญิงฟังนะไม่งั้นไม่ต้องเที่ยวแล้ว
ใช่
กลับ นะฮะ
โอ้โหพี่เล่าดีมากเลยอ่ะ
แล้วมี อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็เด็ด
ครับผม
มีเวลาไหมล่ะ
โอ้ผมไม่ได้ไปทำอะไร